แบบนี้นะ นี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทอดไข่นะคะ ใส่ชะอมนะคะ ก็คือผักขาบ้านเราเนี่ยล่ะค่ะนี่ค่ะ สวยบ่ค่ะ แบบยอดงามแรงค่ะ ใส่ไข่จ้า ทอดไข่ใส่ชะอมนะคะ ไปดูกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะเราก็สิมาเด็ดผักขาเป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนะคะนี่ค่ะ ยอดแบบงามแรงอันนี้น่าจะเป็นมัดละสิบบาทนะคะนี่แม่ซื้อมา ของเขาเจ้าคืองามคักแท้ แบบนี้เลยได้เยอะมากนะนี่ แต่กี้สิบบาทได้หน่อยๆนึง เราก็เด็ดเอาแบบอันที่อ่อนนะคะ เด็ดแบบนี้เลย ใส่มัดเดียวก็พอตัวนี้ เอ๊อะ เด็ด เด็ดก็เบิ่ง อั่น ระมัดระวังนะคะ เพราะว่ามันมีหนามนะคะผักขา เด็ดรูดไปเลย รูดไปเลย สิแล้วง่ายบัด อันแบบนี้ก็ไม่เอานะคะ เพราะว่ามัน มันแก่แล้วค่ะ เอาแค่อ่อนนะคะ คนที่บ่มักกินผักขาก็คือ ไม่ไหวนะคะ ไม่โอเคนะคะ แต่อันนี้ก็คือแบบกินได้หมดค่ะ มันก็แซ่บเดะค่ะ ถ้าใส่ไข่แบบแซ่บๆ ก็แล้วแต่คนมักเนาะ เสร็จแล้ว แกงใส่หน่อไม้เนาะรู้สึกคัก ใส่เดี๋ยวมันหลายหลายเลยค่ะพอดีนะสิบห้าสิบห้าสิบห้า หมดแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเห็นเราก็ตัดไม่ขึ้นก็ได้ได้ น้องก่อน อันนี้จะใส่ไข่หลายฟองอยู่นะคะเพราะว่ามัน ผักขามันหลายนะคะก็เลยใส่หลายอยู่คิดว่า เปลี่ยนไว้นึงใส่มันลวก นี่ ใส่ผงนัวนะคะ ตามชอบนะคะแล้วก็ซอสแม็กกี้ ฝาเขียว เมื่อกี้นะคะก็ใส่แม็กกี้แล้วก็ใส่ผงนัวไปแล้วนะคะนี่ แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วก็หยอดน้ำปลานิดนึงเนาะกลัวมันแบบ โอเค โอเค ค่ะ โอ้ แล้วก็นี่นะคะ เราก็จะเทไข่ใส่เลยจ้า อันนี้นะ อืม โอเค นี่นะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ นี่นะ แบบเลิศแบบปังนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ น่าทานมาก ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมาก น่าอร่อยมาก พี่น้อง ไปกินกันเลย ปื๊ด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้บ้านสวนสองณัฐด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ